กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา JellyLab นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม WonderHero อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการผ่านด่านและการเก็บดาวของ chapter ที่ เจ็ด ด่านที่ หนึ่ง กันนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นสู่ chapter ใหม่กันแล้วนะครับ โอเคครับเราไปดูที่ตัวภารกิจกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ โดยในด่านนี้นะครับก็จะมี หก ภารกิจเหมือนเดิมนะ โดยภารกิจแรกนะครับเขาบอกว่าเราต้องได้รับของ Letition Slug นะครับ ไม่เกิน สอง ครั้งนะครับ มันกลับมาแล้วนะครับ กับคิตตันนะครับ โอเคครับ ภารกิจที่สองนะครับ จบภายใน สิบห้า turn นะครับ แล้วก็ภารกิจที่สามนะครับฮีโร่ในทีมเราต้องไม่ตายเกิน สาม ตัวนะครับ ภารกิจที่สี่นะครับ ต้องมีอาชันติอยู่ในทีมนะครับ น้องหมึกนั่นเองนะฮะ ภารกิจที่ห้านะครับ ต้องให้ฟูมากำจัดศัตรูสองตัวนะครับ แล้วภารกิจสุดท้ายนะครับ ต้องไม่มีซาร่าอยู่ในทีมนะครับ โอเคครับ เราเข้าไปดูที่ตัวด่านกันเลยดีกว่านะครับว่าด่านหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ ด่านจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ตัวด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี้คือราวแรกของด่านนี้นะครับ ก็จะมีทางด้านของพื้นไฟเข้ามาด้วยนะฮะ
一刻も早く。
狩りの時間だ。
償
狩りの時
決着をつけるわ。
痛みは生きている証です。
แล้วผมจะ action ไปก่อนนะ โดยยังไม่ให้เขาพวกศัตรูเขาตายกันหมดนะฮะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสลับตำแหน่งทางด้านของจูเลียกัน
狩りの時間だ。
償いな。
ショータイム。
น้องไซเลนฮะ โอเคครับ จังหวะนี้ก็ตีเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ราวที่สองแล้วนะครับ ราวที่สองก็จะมีทางด้านของพื้นไฟและตัวปืนผมก็เหมือนกันครับ เพิ่มเติม คือมีน้องหมาป่าด้วยนะฮะ
ショータイム。
มีมนุษย์หมาป่าด้วยอย่างเท่
償いなさ。
どんな任務であ
เลยครับ
痛みは
นี่ครับ
生きている証です。
ราวนี้ผมก็จะยืนฮิวก่อนนะ
償いなさい。
ショー
ผมยัง
償いな。
ยังไม่ตีนะฮะ
どんな任務であ
จะตีค่อยๆตีไปนะครับ
痛みは生きている証です。えい。
เราจะร้อยเขาคุบมาทีเดียวเลยนะครับ โอเคครับ แบบนี้ก็จัดการเลยนะฮะ
どんな任務であっても
จะ
狩りのじ
สิ่งนี้นะ
一刻もは償いなさい。
狩りの時間だ。
決着をつけるわ。
โอเคครับ อย่างนี้น่าจะเรียบร้อยนะครับกับ chapter นี้นะฮะ ตายหรือเปล่า โอ้ไม่ตายด้วยครับ ถึกมาก
ショータイム。
怪我人は
決着をつけるわ。
โอเคครับ เอผมว่า
痛みは。
อย่างนี้ดีกว่านะฮะ
どんな任務であってもこの手で勝利に導く。
โอเค ตาย เอ้าตายไหมเอาตาย โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ในราวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ของ chapter ที่หนึ่งด่านที่หนึ่งนะ และแน่นอนครับ โอ้โห drop ฮอนด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีในการเปิด chapter ใหม่เลยนะครับ โอเคครับ ส่วนในด่านหน้านะครับ จะมีภารกิจอะไรแล้วทำบ้างยังไงก็ขอให้ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย